ท่ามกลางความตื่นตัวของโลกในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ธุรกิจที่เป็นส่วนต้นน้ำ กลางน้ำของ supply chain จึงมักถูกถามถึงประเด็นความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ในกระบวนการดำเนินธุรกิจ ตั้งแต่ที่มาของวัตถุดิบ การดูแลแรงงาน การดูแลลูกค้า คู่ค้า สภาพการทำงาน การจัดการสิ่งแวดล้อม รวมถึงการทำรายงาน เหล่านี้ล้วนเป็นประเด็นท้าทายของผู้ประกอบธุรกิจ โดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME ไทย ที่วันนี้มีจำนวนมากกว่า 2 ล้านบริษัท เพื่อส่งเสริมให้ SME และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ได้เข้าใจประเด็น CSR in Process และสามารถปฏิบัติตามแนวทางสากล อาทิ ISO 26000 โครงการการจัดการความรู้ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จึงได้เชิญผู้บริหารจาก 3 องค์กรที่ให้ความสำคัญในเรื่อง CSR in Process มาถ่ายทอดประสบการณ์ และเล่าถึงคุณค่าที่เกิดจากการทำธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ผู้ผลิต จำหน่าย และส่งออกกะทิกล่อง UHT ตราชาวเกาะ และผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อาทิ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย น้ำนมข้าวกล้องงอกวีฟิต ที่มีลูกค้าอยู่ในกว่า 60 ประเทศทั่วโลก จากนโยบายของผู้บริหารคือคุณเกรียงศักดิ์เทพผดุงพร กรรมการผู้จัดการ ในการแสดงความรับผิดชอบต่อผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากบรรจุภัณฑ์กล่อง UHT ที่บริษัทต้องใช้ในการบรรจุสินค้ามากถึงกว่า 100 ล้านกล่องต่อปี นำไปสู่การทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการริเริ่มสร้างโรงงานแปรรูปขยะกล่อง UHT เป็นไม้ชิปบอร์ดขึ้นในโรงงาน ทำให้ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศได้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสร้างจิตสำนึกร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชน ลูกค้า และประชาชนทั่วไป ในการเก็บขยะกล่อง UHT กลับมาให้โรงงาน เพื่อแปรรูปและทำเป็นชุดโต๊ะนักเรียน มอบให้โรงเรียนที่ขาดแคลนอีกด้วย บริษัทอัมพลฟู้ดมีการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมเข้าไปในทุกกระบวนการผลิต ขณะที่พนักงานได้รับการส่งเสริมสร้างสรรค์นวัตกรรมความคิดใหม่ๆ มาใช้ในกระบวนการทำงาน โดยควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพสินค้า การพัฒนาบุคลากร อัมพลฟู้ดมีการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างสร้างสรรค์ ด้วยเป้าหมายที่เป็น Zero Waste จากการผสานความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยต่างๆ และผู้เชี่ยวชาญ ทำให้บริษัทนำขยะจากกระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเปลือกมะพร้าว กะลา น้ำล้างพื้น ไขมันมะพร้าว หรือเศษอาหารจากโรงงานไปใช้ประโยชน์ เป็นพลังงานทดแทนและเพิ่มมูลค่า ทำให้บริษัทสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ปีละหลายสิบล้านบาท ต้นทุนผลิตที่ลดลงยังทำให้บริษัทไม่ต้องขึ้นราคาสินค้าอีกด้วย โดยตลอด 30 ปีของการดำเนินธุรกิจ บริษัทมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง บริษัท Dairy Home ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมอินทรีย์ ซึ่งมีโรงงานและร้านอาหารอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ได้รับการยอมรับและชื่นชมจากสังคมอย่างกว้างขวาง จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการทำนมที่ดีที่สุด คุณพฤกษ์ผู้ก่อตั้งบริษัท Dairy Home จึงเลือกที่จะทำนมอินทรีย์หรือนมออร์แกนิกส์โดยสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกร ให้หยุดพึ่งพายาปฏิชีวนะ อาหารสัตว์ทั่วไป สารเคมีที่นับวันจะมีราคาสูงขึ้น แล้วหันมาพึ่งพาตนเอง ปลูกหญ้าให้วัวกิน และให้เขาได้มีชีวิตอยู่อย่างธรรมชาติ ปัจจุบัน Dairy Home มุ่งมั่นทำมา 14 ปี มีเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงโคอินทรีย์จำนวน 14 ราย ทำให้ผู้บริโภคชาวไทยได้มีทางเลือก ได้ดื่มนมที่มีความปลอดภัย ขณะที่เกษตรกรมีสุขภาพดี วัวมีสุขภาพแข็งแรง สิ่งแวดล้อมดี ขณะที่ด้านเศรษฐกิจ ต้นทุนที่ลดลงทำให้เกษตรกรมีกำไรเพิ่มมากขึ้น บริษัท Dairy Home ยังมุ่งลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากกระบวนการผลิต โดยลดปริมาณการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ล่าสุดยังมีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้เป็นพลาสติกชีวภาพด้วย ด้านพนักงานมีการดูแลให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุข มีการส่งเสริมอาชีพให้ครอบครัว รวมถึงปลูกฝังจิตอาสาให้พนักงานอย่างต่อเนื่อง คุณณวัฒน์ กุลบาง ผู้ให้บริการจำหน่ายและบริการหลังการขาย เตาย่างหมูกระทะไฟฟ้าคิเรน รายใหญ่ของประเทศไทย การเปิดรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆของคุณณวัฒน์ทำให้ผู้บริหารบริษัทที่จากเดิมมองเรื่อง CSR เป็นเพียงการให้การบริจาคเริ่มมีความเข้าใจ โดยนอกจากผลิตสินค้าที่มีคุณภาพแล้ว ยังมีความรับผิดชอบต่อลูกค้า พัฒนารูปแบบการบริการหลังการขายใหม่ๆ ที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า เช่น แถมอุปกรณ์ที่จะต้องเสื่อมลงไปในกล่องเตาย่างหมูกระทะที่ลูกค้าซื้อไป รวมถึงการใช้โซเชียลมีเดียคอยตอบคำถาม หากลูกค้ามีปัญหา และการรับเปลี่ยนสินค้าภายใน 7 วัน ความขยันหมั่นเติมความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ทำให้คุณณวัฒน์เริ่มเห็นความเชื่อมโยงคุณค่าของการทำ CSR ในกระบวนการ กับการสร้างความเข้มแข็งให้องค์กร โดยเฉพาะการลงทุนพัฒนาวัสดุเตาย่างหมูกระทะไฟฟ้า ที่ไม่มีสารตะกั่วตกค้าง รวมถึงการลงทุนกระบวนการผลิต ให้มีการบำบัดน้ำเสียก่อนทิ้งทำให้กลายเป็นจุดได้เปรียบคู่แข่ง และมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้น การได้รับคำอธิบายถึงคุณค่าในการทำธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม และวิธีคิดต่างๆ จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยเฉพาะประกายความคิดเรื่อง CSR จากรองศาสตราจารย์ทองทิพาวิริยพันธ์ ทำให้คุณณวัฒน์และเพื่อนผู้ประกอบการ SME ตัดสินใจรวมกลุ่มกันตั้งเป็นชมรมผู้ประกอบการ SME ไทย ทำให้ความรู้เรื่อง CSR ถูกถ่ายทอดไปยังเพื่อนนักธุรกิจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีการทำธุรกิจ เช่น จากมุ่งไปเปิดตลาดการค้าในประเทศเพื่อนบ้านเพียงอย่างเดียว ก็มีการร่วมคิดร่วมทำในการที่จะไปทำประโยชน์ให้กับสังคมของคู่ค้าด้วย เช่น จัดทีมลงไปส่งเสริมอาชีพให้ชุมชน ซึ่งสิ่งที่ได้กลับมา นอกจากได้คู่ค้าแล้ว ยังได้กัลยาณมิตรที่พร้อมสนับสนุนเกื้อกูลกัน ทั้งในทางธุรกิจและทางสังคมอีกด้วย สำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ วันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า การทำธุรกิจที่ใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยการทำ CSR in Process ควบคู่ไปกับดูแลส่งเสริมสังคม ตามแนวทางที่แต่ละองค์กรถนัดนั้น จะเป็นส่วนหนุนเสริมทำให้องค์กรไม่เพียงมีความเข้มแข็ง แต่ยังมีการเติบโตเป็นที่ยอมรับ ต้องการ และชื่นชมของสังคมด้วย มาเริ่มหาความรู้และทำความเข้าใจ CSR in Process กันให้ชัดเจนเถอะครับ
แค่เราเท่านั้นร่วมกันสรรสร้างช่วยเติมความหวังให้ชีวิตใหม่ แล้วเราจะเห็นความจริงยิ่งใหญ่โลกจะสดใส ได้ชีวิตดีๆ เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี